สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับเพื่อนๆนะครับพี่น้องในช่องทาง YouTube นะครับคลิปนี้มาพบกับแนวทางหวยลาวสตาร์แล้วก็ลาวสตาร์ VIP นะครับงวดประจำวันที่ 15 นะครับเดือน 5 2567 นะครับผม ก็เมื่อวานนี้ของเรานะครับพี่ๆมาแค่ในรอบ VIP เนาะส่วนในรอบ ลาวสตาร์นั้นไม่มานะครับก็ต้องขอโทษพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับ ผมให้5กับ1นะครับผลที่ออก17273นะครับของเรา1เนี่ยไปอยู่ข้างหน้าเนาะ ให้รูดที่1แต่ว่า1เข้ามาอยู่ข้างหน้ารอบนี้ก็หลุดไปนะครับ ส่วนลาวสตาร์นะครับให้0กับ4ผลที่ออก0 4 3 4 9นะครับในรอบนี้เสียดาย3ตัวนะครับแต้มเดียวเองนะครับพี่ๆเนาะ แต้มเดียวเองนะครับแต่ถ้าเกิดใคร ไล่ตามนะครับ402 403เนาะก็มา3ตัวนะครับ0ไม่มานะครับมาเป็นหลักร้อยแทนเนาะก็ใครเอา4ไปวิ่งไปรูดนะครับเข้าไปที่43แล้วก็49ของเรามาในตัวเจาะ43นะครับ ก็ถ้าใดมีโชคในรอบนี้ก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับ ส่วนแนวทางของวันนี้นะครับผมก่อนไปรับชมนะครับแอดขอฝากคำเตือนนะครับ แนวทางตัวเลขนะครับทำจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้ วิจารณญาณในการรับชมนะครับพี่ๆยังไม่ได้เขียนไว้เลยนะครับต้องขอโทษแป๊บหนึ่งนะครับ ผมลืมเขียนหัวข้อไว้นะครับ วันที่15นะครับ ปกติจะเขียนหัวข้อไว้นะครับ ขอเวลาสักแป๊บนะครับพี่ๆ นะครับ หวยลาวสตาร์นะครับพี่ๆวันนี้ ผมให้ไปที่เลข 1 กับเลข 7 นะครับ สายรูดนะครับให้ไปที่เลข 7 นะครับผม70นะครับ74 79นะครับ12 13 17 3ตัวให้ไปที่179นะครับ 13นะครับผม ส่วนลาวสตาร์ VIP นะครับ ลาวสตาร์ VIP ให้ 2 กับ 8 นะครับพี่ๆสายรูดนะครับให้ไปที่เลข 8 83 84 89 23 24 29 นะครับ 3 ตัว 284 นะครับ นะครับผมแนวทางก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับหวยลาวสตาร์เนาะท่านใดชื่นชอบในรอบไหนก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับน้องแอดก็ให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมขอให้พี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางขอให้เฮงๆรวยๆนะครับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ